بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. الحمد لله ในสิ่งอื่นใดเราก็ขอชุกร ขอขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ได้ไว้ชีวิตเราให้เราได้มาดำเรียนกันอีกครั้งหนึ่งในคืนนี้อัลฮัมดุลิลละห์ อัลลอฮ์ได้บอกว่าถ้าหากว่าเราถึงแม้ว่าเราจะมานั่งนับ ถึงเนียมัตต่างๆที่อัลลอฮ์ให้มา วะอินตะอุดดูเนียมะตัลลอฮ์ลาตุฮซุฮาเราไม่มีวันขนานับได้ เพราะว่าเนียมัตที่อัลลอฮ์ให้มา มันเยอะ แต่หากว่าเรามาเรียงที่ละข้อที่ละข้อเราไม่สามารถที่จะนับนะครับ นับมันไว้ วันนี้เรามาเรียน หนังสืออีฎอฮุลมุบีนฟีชัรฮิลอัรบะอีนฟีฮุกูกีร็อบบิลอาลามีน อัลฮัมดุลิลละห์เราได้เรียน หะดีษบทแรกจบไปแล้ว วันนี้ก็มาขึ้นหะดีษ บทที่สอง นะครับหนังสือเล่มนี้ จะสอนนะครับสี่สิบหะดีษที่เกี่ยวกับนะครับ อัรบะอีนสี่สิบหะดีษฟีฮุกูกีร็อบบิลอาลามีนการให้เอกสิทธิ์การ การให้เอกภาพนะครับ ฟีฮุกูกีร็อบบิลอาลามีน ต่อพระเจ้านะครับ แห่งสากลโลก อัลฮัมดุลิลละห์ บทที่สองนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านตัวบทหะดีษ ก่อนนะครับ หะดีษที่สองนะครับ อัน อุบาดะห์อิบนุศอมิตรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ อานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกาล มันกาลอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ วะอันนะอีซาอับดุลลอฮิวะรอซูลุฮุวะกะลิมะวะกะลิมะตุฮุอัลกอฮาอิลามารญะมะวะรูฮุมมินฮุ วะอันนัลญันนะตะฮักกุน วะอันนันนารฮักกุนอัดคละฮุลลอฮุ อัดคละฮุลลอฮุอะลามาคานะมินัลอามัล มุตตะฟักุนอะลัยฮิ ความหมายรายงานจากท่านอุบาดะห์ อิบนุซอมิตรอฎิยัลลอฮุอันฮุ จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ผู้ใดกล่าวว่าฉันขอปฏิญาณตนว่า ไม่มีพระเจ้าที่ควร ค่าแก่การเคารพภักดี เว้นแต่อัลลอฮ์เพียงองค์เดียว โดยไม่มีภาคีใดๆแด่พระองค์และท่านนบีมุฮัมมัดเป็นบ่าวและศาสนทูต ของพระองค์ และท่านนบีอีสาเป็นบ่าวของอัลลอฮ์และศาสนทูตของอัลลอฮ์ และคำดำรัสของพระองค์ที่ทรงสั่งไปยังนางมัรยัม และดวงวิญญาณดวงหนึ่งที่ถูกส่งมาจากอัลลอฮ์ และแท้จริงสวรรค์ และนรกมีจริง และพระองค์ก็จะทรงให้เขาเข้าสวนสวรรค์ตามแต่การงานที่เขาได้กระทำไว้นี่คือความหมายที่ อาจารย์ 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 อาจารย์อามิดนะครับอาจารย์อามิดได้ ได้แปลไว้ ที่อยู่ในมือของ ของเราทางของเราทุกคนในชะเราะห์นะครับ ชะเราะห์หรือว่าอธิบายหะดีษนี้นะครับ วะจฮุลอูลาวะจฮุลอวัลนะครับ อันดับแรกมะนาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ทำไมเราถึงไม่อัดไม่แปลว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใด นอกจากอัลลอฮ์ แต่เราแปลว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรแก่การเคารพสักการะหรือควรแก่ การอิบาดะห์นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจะเห็นได้ว่าพระเจ้าที่คนนะครับคนทั่วไป ถือว่าเป็นพระเจ้าและก็เคารพสักการะมีมาก นะครับแต่ว่าเรา ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และก็อามันอิบาดะห์ ต่ออัลลอฮ์ คำอธิบายนะครับอัน ลำดับแรกอันก็คือ อิตตะฟะกัตกะลิมาตุ มุลามะอุลมะซาฮิบอัลอัรบะอะห์ มัซฮิบอัลอาร์บะอะห์นี่มัซฮับทั้งสี่นะครับ ทาง อิหม่ามฮานาฟีอิหม่ามมาลิกอิหม่ามชาฟิอีและก็อิหม่ามฮัมบาลีนะครับ เห็นพ้องต้องกันว่าอาลาอันนะมะนะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ความแท้จริงแล้วความหมายของลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั่นก็คือ อันลามะบูดะบิฮักอิลลัลลอฮ์นั่นก็คือไม่มีนะครับพระเจ้าที่ควรแก่เข้ารับสักการะที่ควรแก่การบูชา นะครับนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความหมายคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เจ้าที่เราควรแก่การสักการะ อิบาดะห์ทั้งหมดนะครับ เป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียว อัลซานียะห์อัลอิลาห์ คำว่าอิลาห์คืออะไร ฮุวัลมะบูด คำว่าอิลาห์คำว่าลาอิลาฮะคือลามะบูดะคือไม่มีพระ ถูกสักการะ นะครับอิลลัลลอฮ์นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลกุรอานได้เห็นพ้องต้องกันว่าคำว่าอิลาห์ อันนะอิลาห์มะนาฮุลมะบูดคำว่าอิลาห์นั่นก็คือผู้ สักการะ นะครับดังนั้น เวลาเราแปล นะครับเราทำความเข้าใจคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่ใช่แค่ว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์แค่นั้นไม่ใช่ แต่เราควรเสริมว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่เจ้าคือผู้ที่สร้างนะครับสามารถสร้าง สามารถสร้างสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้นะครับนี่คือวะฮุวะกอลุ อัชอารียะห์นะครับนี่คือ ของชาอัชอะอิเราะห์นะครับก็ว่าพระเจ้าก็คือผู้ที่ สร้าง สิ่งหนึ่งสิ่งใดได้นะครับสรรสร้างสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนรมิตสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้ ไอ้นี่ไม่ใช่ ความเข้าใจของอะห์ลุสซุนนะห์นะครับถ้าหากว่าเราเข้าใจแบบนี้ มันก็ไม่ต่างกับแต่เขาเข้ารับสักการะสิ่งอื่น แต่ถ้าหากว่าอิสลามถ้าหากว่าเรากล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะครับ เราจะต้องเข้ารับ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียง องค์เดียว คำพูดนี้มาจากใคร วะฮุวะกอลุ กอลู เจาฮารีอัลเจาฮารีอัซซุจญาดนะครับ วัลฟีรูซอาบาดี เขาว่าพระเจ้านั้นก็คือผู้ที่ถูกสักการะ วะญุซาลิสนะครับฟีกอลิฮิวะอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุ และก็ ความหมายของคำว่าอันนามุฮัมมัดันอับดูฮูวะรอซูลุฮ แท้จริงแล้วท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอับดูฮูเป็นบ่าวนะครับ ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็วะรอซูลุฮูและก็เป็นศาสนทูต เป็นตัวแทนเป็นศาสนทูตนะครับเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราไม่นับนะครับเราเราไม่ยกท่านนบีจนไปถึงระดับเป็นลูกของพระเจ้าเราไม่ใช่พวกนาซอรอนะครับที่เขาได้ยึดเอาท่านอีสาอะลัยฮิสสลาม เป็น บุตรของอัลลอฮ์ไม่ใช่นะครับ พี่ได้กล่าวว่า ละอานัลลอฮุลยะฮูดุ วันนะซอรอ อิตตะคซู กูบูรอัมบิยาอิฮิมมาซาจิดา ท่านนบีบอกว่า ขอให้อัลลอฮ์สาปแช่งนะครับ ยะฮูด หรือว่าหลุมฝังศพของบรรดานบีพวกเขานะครับเป็นมาซาจิดเป็นที่สุญูดว่าเป็นมัสยิดนะครับ ดังนั้นเราจะไม่ทำกุโบร์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นมัสยิดนะครับ พอท่านหญิงอาอิชะห์ ได้พูดว่าวะลาลาซาลิกะละอับรซุกับเราะฮูฆอยร ฆอยรอันนะฮูยัคชาอันยัตตะคิซามามัสยิดันนะครับ ท่านหญิงอาอิชะห์ว่าถ้าหากว่าไม่ใช่เป็นแบบนั้นนั้นถ้า มันกับซอฮาบะห์ต่างๆนะครับแต่ว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกลัวกลัวว่าคนจะนำเอามักบะเอาที่ เป็นสถานที่ สักการะ ท่านนบีกลัว ดังนั้นมีมีอยู่สอง มีอยู่สองเหตุผลด้วยกันที่ท่านนบีเสียชีวิตนะครับและก็ถูกฝัง ที่บ้านของท่านหญิงไอชะห์นั่นก็คือ หนึ่งก็คือ อินนากุลลุนบียินสถานที่ที่ท่านนบีเสียชีวิตหรือว่ากูโบของกูโบของท่านนบีเป็นที่อ่าเป็นที่สุญูดเป็นที่เคารพสักการะนะครับ แล้วก็คำว่าอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดูฮูวะรอซูลุฮ์นะครับ ชาดาลิมุฮัมมัดินบิลอุบูดียะห์ วัรริซาละห์นะครับ อับดูฮูวะรอซูลุฮ์มีอยู่สี่นะครับนัยยะด้วยกัน นัยยะแรกนั้นก็คือ ตัสดีกุฮูฟีมาอัคบาร ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุนะครับ บอกเราสั่งใช้เราเราต้องเชื่อหมด ท่านนบีบอกว่าก่อนวันกิยามะห์จะมีดัจญาลปรากฏตัว เราเชื่อไหม เชื่อใจที่เราเชื่อเพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราหาเวลาเราก็ต้องละหมาด สิ่งไหนที่ท่านนบีสั่งใช้เราต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือความหมายของอันนะมุฮัมมัดันอับดูฮูวะรอซูลุฮ์ ถ้าหากว่าเราปฏิเสธข้อหนึ่งข้อใดแสดงว่าเรา ก็ทรงรังเกียจมันนะครับ ที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ท่านนบีห้ามอะไรท่านนบีห้ามซินา ท่านนบีห้ามกินดอกเบี้ยเราก็หลีกห่างท่านนบีบอกว่าห้าม ห้ามฆ่าคนก็ห้ามนะครับหลีกห่าง นี่คือความหมายนี่คือนัยยะที่สาม นัยยะที่สี่นั่นก็คืออัลลายะบุดัลลอฮะอิลลาบิมาชะร อาซุบฮีสามรอกะอัต เพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านนบี ทำแบบอย่างให้เราสอง เราจะไม่ ทำอะไรเราจะไม่ อัลลอฮ์ให้ริสกีเรามากเหลือเกินวันนี้ เราอยากจะละหมาดนะครับอิชาสักสิบรอกะอัต ใส่ทำไม่ได้เพราะเราละหมาดเราสุญูดต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์จะลงโทษเราพือ อัลลอฮ์ไม่ได้ลงโทษที่เรา ละหมาดดอกแต่อัลลอฮ์จะลงโทษเราในในฐานะที่เราฝ่าฝืนคำบัญชาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุคำสอนของท่านนบีคือคำอาเขาอธิบายคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ และก็วะอันนะมุฮัมมัดันอับดูฮูวะรอซูลุฮ์ นะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้กับเรื่องราวนะครับกับบทเรียนน่าจะจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ส่วนผมจะเสริมอีกนิดนึง จะเสริมเรื่องประวัติศาสตร์นะครับในอิสลาม อับดุลลอฮ์อิบนุฮุซาฟะห์เป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุ ท่านเป็น อาหรับชนบท ไม่ได้อยู่ในเมือง อยู่ในชนบท คนในชนบทนี้เขาจะไม่เรียนกัน เขาจะรู้จักแต่การเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเลี้ยงสัตว์ นะครับซุลฮุดัยบียะห์หลังจาก ซุลฮุดัยบียะห์นะครับ อัลลอฮ์มีบัญชาให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ส่ง ส่งสารไปยังหัวเมืองต่างๆหรือว่าไปยัง กษัตริย์ต่างๆ ในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มหาอำนาจบนโลกนี้มีอยู่สอง ขั้วอำนาจด้วยกัน ชามพวกซีเรีย เลบานอนจอร์แดน แล้วก็คันกลางด้วยกับอาหรับชาติพันธุ์อาหรับนี่ สองมหาอำนาจนี้นะครับ สองอำนาจสองมหาอำนาจนี้ เขาไม่ค่อยใส่ใจ เขา ว่า อารยธรรมนะครับ ไม่มีอารยธรรม ไอ้พวกนี้ดูจักแต่การ ดูจักแต่การ ล่าสัตว์ไอ้แบบนั้น นะครับไม่มีอารยธรรมเขาไม่เห็น เวลาสองมหาอำนาจนี้รบกัน พอหลังจากท่านนบีมาแล้วก็หลังจากที่ว่าท่านนบีอพยพได้หกปีที่หกนะครับท่าน ท่านนบีก็ได้ส่ง ส่งสาร สารนั้นแปลว่า นะครับให้ทิ้งศาสนาแล้วก็มารับมานับถือศาสนาอิสลาม พี่น้องลองคิดเลยสมัยนั้น นะครับมีมหาอำนาจอยู่สองขั้ว ถ้าประเทศถ้าโลกปัจจุบันคืออะไรสหรัฐกับกับรัสเซีย ถ้าหากว่าวันนี้มีศาสนาของเขา ตอนนั้นเปอร์เซียนับถือศาสนา บูชาไฟมายูซีนะครับบูชาไฟ ให้ละทิ้งศาสนาแล้วก็มาเข้ารับอิสลาม แล้วก็ไปนะครับ เคมาไปเคพานาไปคนเดียวไม่มีใครไปด้วย เดินทางจากมาดีนะห์เมืองยัสริบไปยัง ยังเปอร์เซีย โดยตัวคนเดียวพี่น้องทั้งหลายเลย ไปในมหาอำนาจในยุคนั้นไม่รู้ว่าตัวเองจะตายไหม ไม่รู้เขาจะยอมรับไหมก่อนที่ท่านอับดุลลาห์อิบนุฮุซาฟะห์จะไปนะครับ ล่าเลยล่า ลูกล่าเมีย เพราะว่าหันว่าฉันจะมาพบกษัตริย์ ทีนี้กษัตริย์ก็ให้มาพบอนุญาตให้เข้าพบ พ่อข้าไปถึงในวังนะครับพ่อข้าไปถึงที่ตำหนักของราชา ข่าวไปนั้นทุกคนกลอมเม็ด ไม่ว่าจะเป็นทหารหรือว่าองครักษ์หรือว่า เสนาบดีอะไร สุญูดคำนับก็ราชาเม็ดมีท่านอับดุลลอฮ์อิบนุฮุซาฟะห์เพียงผู้เดียว ที่ไม่ก้ม แล้วก็ใช้ใช้เสื้อไม่ใช่เสื้อผ้าไม่ไหมเสื้อผ้าที่เป็นผ้าไหมผ้าอะไรไม่ใช่เสื้อผ้าที่มีรอยปะรอยชุ่น ไปเอามาจากมือของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุฮุซาฟะห์ อับดุลลอฮ์อิบนุฮุซาฟะห์ได้ยินพนันก็ห้ามบอกว่า ท่านอย่าได้ให้ใครมามาเอาสารนี้มาจากมือของฉันเพราะฉันได้รับมอบหมายมาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ ให้นำให้นำสารนี้ไปถึงมือของกษัตริย์เขาเอง แต่ความกล่าวของเขาน้ำมันแล้วก็โยนคนนี้ลงไป นั่นคือการลงโทษสมัยนั้น แต่ท่านไม่กลัวเลย ทีนี้กษัตริย์ก็อนุญาตให้นะครับ อนุญาตให้ ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุฮุซาฟะห์ สงสารด้วยกับมือของท่านท่านนบีนะครับในสำนวนนะท่านนบีเอ้ยชื่อท่านนบีก่อนนะครับก่อนที่ว่าจะเอ้ยชื่อ กษัตริย์ก็เลยโกรธ โกรธว่าฉันนี่ตะกับบรว่าตัวเองยิ่งใหญ่จะต้อง เอ้ยนามของเขา โอเคไว้ทีหลัง พอหลังจากนั้นเขาก็ได้ ให้อับดุลลอฮ์ และก็ต่อมาในยุคของท่านอุมัรอิบนุค็อฏฏอบ นะครับ ในยุคของท่านอุมัรอิบนุค็อฏฏอบ ท่านอุมัรได้ทรงนะครับ ได้ทรง กะอากอง อิบนุฮุซาฟะห์มาไอ้นี่กษัตริย์โรมนะครับยุคนั้น บอกว่า อับดุลลอฮ์อิบนุฮุซาฟะห์เอามาฉันจะแบ่งครึ่งหนึ่ง ที่ฉันครอบครองอยู่ ที่กษัตริย์ครอบครองอยู่ครึ่งหนึ่งให้ทานนะครับ ตรอนีนั่นก็คือศาสนาคริสต์เอาไหมฉันจะให้ทานเลยครึ่งหนึ่งที่ฉันครอบครองอยู่ ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุฮุซาฟะห์ก็ปฏิเสธ พอปฏิเสธที่นี่ กษัตริย์ก็ไปให้ แต่ก็ที่ฉันครอบครองครึ่งหนึ่งท่านเอาไปได้เลย ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุฮุซาฟะห์ปฏิเสธลาว กษัตริย์ก็เลยให้นะครับ ให้จับอับดุลลอฮ์อิบนุฮุซาฟะห์เข้าคุก ข้าวอยู่สามวันไม่ต้องให้กินน้ำไม่ต้องให้กินข้าวไม่ต้องให้กินอะไรเลย พอวันที่ นำหมู หมูที่ย่างแล้ว กับลาวที่ว่า เอาไปตั้งตรงนา เล่ที่ว่าจะกินไหม เนี่ยซอบะในยุคนั้นที่เขาถูกทดสอบ สามวันสามคืนแล้วไม่ได้กิน นำหมูมา นำลาวมาพี่น้องว่าจะกินไหม ผ่านไปอีกสามวันสามคืนเป็นหกวันซาฟะออกไป เขาจะตายแน่นอนในวันรุ่งเช้านั่นพรุ่งนี้เขาตายแน่นอน ทีนี้กษัตริย์ ฮูซาฟะมา เด็กก็ถามว่าใส่เหตุผลอะไรที่ว่าทานไม่กิน ที่เจ้าไม่กินเลยไม่กินหมูไม่กินหนามเลยทั้งๆที่ท่าที่เจ้าไม่ได้กินมาหลายวัน เขา ได้คำตอบของอับดุล อับดุลลอฮ์อิบนุฮูซา ความที่อัลลอฮ์นะครับ ทดสอบเขา เขาไม่ยอม พอถึงอย่างนั้นกษัตริย์ก็ก็ยังไม่ยอมยังไม่ละพยายาม ก็ให้คนนะครับไปเอา เลย ถึงกระทั่งพาคนที่สองไปลาว ก่อนที่ ส่งคนที่สองไปก็ถามลาวว่าท่านจะยอมเปลี่ยนศาสนาจากศาสนาอิสลามมาเป็นศาสนาคริสต์ไหม ไหมเขาว่าเขาไม่ไม่เอา เขาไล่แล้ว ทีนี้กษัตริย์ก็นึกว่าที่เขาไล่เพราะว่าเขารองนะว่าเขาจะยอมจำนนแล้วนะว่าเขาจะยอมมาเปลี่ยนมาเป็นมาเป็นศาสนาคริสต์แล้ว ก็ถามว่าท่านจะยอมแล้วใช่ นะครับพี่น้องลองเห็นเลยหัวใจที่เขาแข็งแกร่ง เหมือนหินผา รากที่เขา สร้างมาดีท่านนบีว่าสร้างรากเขาไว้ดีนั่นคืออุซูลุดดีนไว้ดี นะครับเขาจะไม่ยอม ดังนั้นใครที่มีอะกีดะห์ใครที่มีอุซูลุดดีนใครที่รู้เรื่องศาสนาอิสลามนะครับจนเป็นหลักฐานที่แข็ง เขาจะไม่มีวัน นะครับถอดผ้าคลุมของเขาเพื่อที่จะแลกกับด้วยกับเงินเดือนสองสามหมื่น เขาจะไม่ยอมแลกสิ่งหนึ่งสิ่งใดด้วยกับเงินแค่แสนสองแสนไม่ไม่ใช่ไม่คุ้มไปหรอก แต่หากว่าเขาเลือนเขาพาอะไรไปพี่น้อง พาบาปไป ดังนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีอากีดะห์ต้องเรียนรู้ศาสนาให้มันลึกซึ้งนะครับจนมันเป็นหลักฐานที่แข็งแกร่ง หมายที่มันมีรากที่ว่ามันสมบูรณ์แข็งแกร่ง พายุสักเท่าไรนะครับเฮอริเคนสักมาสักกี่ลูกนะครับก็ไม่มีวันที่จะมาทำให้เขา เอียนเอ็นไปจากศาสนาอิสลามได้เอียนเอ็นไปจากศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ เอาไม้ท่านมาจูบฉัน จูบศีรษะฉันฉันจะปล่อยท่านไป ท่านอับดุลลาห์อิบนุฮุซาฟะก็ต่อรองว่าปล่อยฉันแล้วก็ปล่อยคนที่เหลือตั้งเม็ด กษัตริย์ก็ยอม ที่นี่กษัตริย์ท่านอับดุลลาห์อิบนุฮุซาฟะก็จูบกษัตริย์แล้วก็ถูก นะครับปล่อยให้เป็นไทย ถูกปล่อยให้กลับมานะครับเมืองมะดีนะห์ พอท่านอุมัรอิบนุคอตตอบรู้อย่างไรอย่างนั้นรู้เหตุการณ์ ชื่อเสียงชื่อเสียงไม่ใช่ มาจากอาหรับบาดาวีอาหรับที่ว่าอยู่อยู่ในมองอยู่ในป่านะครับ จนกลายเป็นวีรบุรุษที่ว่าไปต่อกรกับสองกษัตริย์ใหญ่ๆนะครับ ถ้าหากว่าผมบอกผมถามว่าเรานะครับ ในศาสนาของอัลลอฮ์ นะครับ ให้เหมือนกับบรรดาซอฮาบะห์